แกะกล่อง Jasminer x สี่ วัน ยู เครื่องขุด Eth ในอดีต สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งได้รับเครื่อง Jasminer x สี่ วัน ยู เครื่องนี้มีกำลังขุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ เมกะแฮตซ์นะครับ ตัวของเครื่องนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นเครื่องสำหรับการขุด Eth นะครับ ก็ Ethereum นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ขุดไม่ได้แล้วนะครับผม หลังจากที่เป็น Eth สองจุดศูนย์ อันนี้ผมไปซื้อเครื่องมือสองนะ เครื่อง หลังจากที่ได้สั่งมาเนี่ยก็มาแกะดูเครื่องโดยสภาพข้างนอกเนี่ยผมก็ไม่เคยใช้เครื่องประมาณนี้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ดูรูปทรงก็ดูดีครับ สภาพไม่ไม่ได้เสียหายอะไรจากการขนส่งนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ดูดีนะครับ พวก ตราสติกเกอร์ต่างๆก็ดูดีนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่าเครื่องนี้เนี่ยจะต้องมีต้องเตรียมซื้อตัวของ power supply มาอีกทีหนึ่งครับ แต่ปรากฏว่านี่ครับผมเห็นว่ามันมีปลั๊กให้เลยนะครับ เพราะว่ามี power supply อยู่ในนี้อยู่ในตัวเลยนะครับ ด้านหลังก็มีปลั๊กแล้วก็ตัวสายแลนที่เสียบแลนนะครับ แล้วก็จะมีช่องเอ่อเสียบตัวของ micro เอส ดี card เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเงี้ย ภาพโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกพึงพอใจมากนะครับว่าอ๋อเครื่องนี้มันค่อนข้างดูดีเชียวนะครับ ดูก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกก็ก็ดูดีนะครับผมกำลังไฟที่ใช้เนี่ย สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจว่าเสียงเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะพัดลมที่อยู่ข้างในก็น่าจะเบานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยจะจะสามารถขุดได้กำไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนขายบอกว่าขุดคุ้มค่าไฟนะครับ ก็ถ้าไปดูในสเปคของตัวของอ่าในในเว็บตัวอ่า asic miner นะครับ value asic miner value นะครับ ก็จะบอกว่ามันจะได้กำไรอยู่ประมาณวันละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก เหรียญต่อวันนะครับ ก็ถือว่าชนะค่าไฟนะครับ นี่มาดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็เป็นเครื่อง Jasminer ห้าร้อยยี่สิบ เมกะแฮต per sec นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ขุด Eth นะครับ ก็รายได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ เหรียญเนาะ แล้วก็เหรียญที่ขุดก็ตามนี้นะครับ แต่เท่าที่ผมดูก็ที่จะขุดง่ายๆก็มีแต่ ETC นะครับ ตัวเหรียญอื่นๆเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างซื้อ มีที่ขุดยากนะครับ การแลกเปลี่ยนยากเนาะ ก็นี่พูลต่างๆนะครับ ใครมีอะไรแนะนำให้ผมก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ